คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลาครับ นะครับผมงบผมวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมจะไปที่ห้องจูเนียร์นะครับไปครับ Fishing War ครับวันนี้เข้ามากันครับ Fishing War งบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขอเริ่มที่ห้าบาทไปเลยครับหรือสิบบาทสิบบาทไปเลยครับสูงสุดนะ ไปดูกันเลยว่าวันนี้จะมีเด็ดแค่ไหนนะครับเริ่มต้น สิบบาทไปครับ โอ้ย หยุดอะไรนะครับ
พลังแห่งอซัว
นี่ครับสิบบาทโดนผมแล้วนะ หายไปสี่ร้อยจะได้คืนไปเท่าไหร่ครับเอ้า เอาลูกศรอีกที สวยครับสวยสวยสวยครับเปิดมาได้สวยครับครบ หนึ่งพันห้าร้อย มาแล้วครับบวกมา บวกมานิดหน่อยครับบวกมานิดหน่อย อ่าบวกมานิดหน่อยนะครับบวกมานิดหน่อยครับ
ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
อ่าบวกมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ เห็นนะครับนี่ สองพันยี่สิบ บาทมาห้าร้อยกว่าแล้วนะ นี่ครับไปอีกทีครับตัวช่วยของผมวันนี้ เด็ดมากๆนะ อ่าบวกไปครับสี่ร้อยก็ยังไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ
เจ้า คู่ควร
ยังไม่สูงสักเท่าไหร่ครับไปครับไปเราไปเหมือนเดิม จะมีอีกทีเด็ดอีกไหมจะมีทีเด็ดอีกไหมครับ วันนี้เป็นยังไงครับ โอ้โหครับหายไปหมดเลยนะหายหมดเลยครับเอ้า สุดท้ายครับเหลือร้อยห้าสิบบาทนะเขาจะให้อะไรเราบ้างนะดูกันตรงนี้นะครับ สุกศรดูกันตรงนี้ครับ นี่เป็นไงสามร้อย นี่ครับ มาแล้วมาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำ
เจ้าคู่ควร
โอ้ยสุดโด่งนะครับเมื่อกี้นะฮะ อ่าของเด็ดเรามีให้ดูกันไปแล้วนะครับนี่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทลงทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย ครับหนึ่งเท่าตัวครับอ่ะหนึ่งเท่าตัวโอเคครับวันนี้บวกกันไปแล้วเด็ดๆกันไปให้ดูครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆกันต่อไปนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ